สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เวสเกต เราจะมา รีวิว Starbucks ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินกันอยู่สองคนค่ะ เพราะมันใหญ่มาก ไม่คิดจะพูดอะไรเลยมั้ง
สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่า วันนี้เราจะมารีวิว Starbucks ค่ะ ที่เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ อยู่ชั้น 1ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ menu ที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็น Toffee Nut Crunch Frappuccino นะคะ และอีกอย่างนะคะก็จะเป็น Peppermint Mocha Frappuccino ค่ะ ซึ่งจะอยู่ในเทศกาลคริสต์มาสทั้งคู่เลยค่ะ แล้วก็มีขนมหวานอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นบราวนี่เป็นเซตค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันค่ะ เริ่มเลยไหมคะพี่ไข่มุก
เริ่มเลยค่ะ
โอเคไข่มุกเริ่มก่อนเลยค่ะ พี่ไข่มุกเริ่มนะ
อย่าเพิ่งดิ ก็กินด้วยกันไปเลย อันนี้รสชาติเหมือน มันคืออะไรเนี่ย
มันคือบราวนี่อะ
ใช่บราวนี่ อันนี้รสชาติเหมือนรูปทรงลูกชิ้น มันคืออะไรนะ
มันคือบราวนี่อะ
ใช่บราวนี่ แต่เป็นรูปทรงลูกชีสมัส
ค่ะ แล้วก็ กินคู่กับไอติมวานิลานะคะ อืม
วิปครีม
เข้ากันมากเลยค่ะ เป็นหวานแบบกำลังดีนะคะ
ไม่หวานมาก หวานพอดี
แล้วก็ menu นี้นะคะ ก็จะอยู่แค่ในช่วงคริสต์มาสนี้นะคะ
เป็นโปรของทางร้าน เรามาชิมน้ำกันเลยไหมคะ
โอเคค่ะ อันนี้ชิมPeppermint Mocha Frappuccino ก่อนเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นรสชาติกาแฟแล้วก็ มีกลิ่นมิ้นท์นิดนึง
หวานมากไหมคะ
ไม่หวานค่ะพอดีค่ะสำหรับคนกินไม่หวาน
เราสามารถสั่งหวานน้อยได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยที่เราสั่งเนี่ยก็จะเป็นหวานปกติทั้งหมดเลย แล้วต่อไปเราจะมากิน Toffee Nut Crunch Latte Frappuccino นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
อันนี้ก็จะเป็น กาแฟแบบลาเต้นะคะ แล้วเขาก็จะใส่เป็นน้ำเชื่อม toffee nut ค่ะ ซึ่งจะมีแค่ในเทศกาลคริสต์มาสเหมือนกันค่ะ รสชาติเนี่ยก็จะออกว่า อาจจะใครที่ทานหวานน้อยเนี่ยก็ควรลดค่ะ เพราะว่าควรลดหวาน เพราะว่า ในตัวไอเนี่ยมันมีความหวานแล้วก็บวกกับมีวิปครีมนะคะ แล้วข้างบนนะคะก็จะเป็น โรยเป็นทอฟฟี่ค่ะ ถือว่ารสชาติโอเคเลยค่ะ
นี่จะโรยหน้าด้วยช็อกโกแลต
นี่ก็จะเป็น toffee nut นะคะ มีเป็นทอฟฟี่โรยด้วย อันนี้เราจะทาน
โอ้ย โดน
พร้อมกัน
อืม อันนี้คืออะไร หลอด
ไม่ถือ
นี่ค่ะ เละไปที่เรียบร้อย อืม โหกลิ่นมิ้นท์แรงมาก กลิ่นมิ้นท์แบบ มิ้นท์เลย ชัดเจน
ราคาทั้งหมดที่เราทานไปวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 462 บาท 50 สตางค์นะคะ อันนี้คือใช้ลดแก้วที่ 2 50% แล้วด้วยค่ะ